สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมากค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เด้อเฮ้ยถาดบักใหญ่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง อุ๊ย เบิ่งเด้อพี่น้องว้า ขออนุญาตคนกันเด้อค่ะ ใส่พริกป่นมากเผ็ดอยู่แล้วใส่พริกป่นไปอีกเออ มื้อนี้กิน ขนมจีนน้ำยาลาวพี่น้อง น้ำยาลาวนี่ข่อยคือฮอดยายข่อยคักเวลา งานบุญ ยายเราสิเฮ็ดนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยว เห็นบ่ผุนได้หม้อบักใหญ่เด้ค่ะนี่ อืม ขอเอาน้ำใส่อีกจักหน่อยเนาะ เพื่อได้ซดน้ำนะคะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มากินนำกันค่ะฮ้อนๆเอาๆไปพร้อมๆกันนี่ล่ะ เฮ้ยมึงเส้นข้าวปุ้นไหม พุ่นน่ะ เส้นดีดน้ำดีค่ะค่ะพี่น้องค่ะเหนียวแบบแป้งสดนะคะ แซ่บนำกัน อืม อืม ยอด มะระขี้นกผักใส่ อืม ขมอ่ำล่ำ อืม แบบ ขมดีครับพี่น้อง อืม ตีนไก่มันเปื่อยๆเนาะ กระดูกมันก็ยังหย่ำได้พี่น้อง เอ้า อืม แซ่บไปนำกัน อืม ถูกใจแฮง อืม ผักอีตู สะระแหน่ น้ำยาลาวนี่ขาดบ่ได้เลยค่ะอืมข้าวเหนียวไปนำกัน อืม อืม อีแม่สิซื้อให้บ่เนาะแตงโมไหม อืม
โม หน่วยแดงๆมากกันละครับ
อืม
หน่วยแดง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 หวาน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 กันละครับ
อีแม่เพิ่นว่า
มาบริการกันฮอตเงื่อนฮอตซ่านกันละครับแตงโม
แลนไปถามมันก็ดู อันหวานหวานหวานเนี่ย
หน่วย แดงๆมากกันละครับ
จะไปปลูกในป่าอ้อยติพะนะ
ออกมาเลือกมาชมกันเลยนะครับเออแตงโมกันละครับ
อืม พี่น้อง
หน่วยแดง
น้ำยาข่อยนัวนัว
หวาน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 กันละครับ
นัวหอม
เอาแตงโมมากกันละครับ
สินค้าขายดีของข่อยตัวนี้พี่น้อง พริกแกง อันนี้น้ำยาลาวค่ะ แซ่บ ข่อยการันตีเลย พริกแกงของเพจอิหล่าพากินอยู่เบื้องหลังของ เพจคลิปกินโชว์ยูทูบเบอร์ หลายช่องแล้วก็ช่องดังๆช่องใหญ่ๆนะคะพี่น้องคะ ตะวันเพิ่นเอ่ยซื้อช่องไม่ได้ <laughs> แล้วเพิ่นไม่เก็บข่อย อืม อืม พี่น้องเอ้ยแซ่บ นี่ ขนมจีนแห้งแป้งสดของอิหล่าพากินนะพี่น้องคะ เส้นยาว เส้นเหนียวนุ่มเส้นดีดน้ำดีนี่ค่ะ ต้มสี่ถึงห้านาทีนี่เส้นกลางนะคะ สี่ห้านาทีเศร้าหลังผ่านน้ำพี่น้องค่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันสะเด็ดน้ำด้วยพี่น้อง แล้วมันจะดีดน้ำดีค่ะ ดีดน้ำแบบแป้งสดนะคะพี่น้อง พริกแกงน้ำยาลาว หนึ่งร้อยห้าสิบบาท พริกแกงน้ำยาป่าสองตัวนี้สินค้าขายดีมากเลยนะคะพี่น้องคะออกถล่มทลายด้วยพี่น้องค่ะแล้วก็ ขนมจีนแห้งแป้งสดนะคะ ไม่ใส่สารกันบูดด้วยพี่น้องเด้อนี่ การันตีเส้นหญ้าเส้นเหนียวนุ่มนะคะพี่น้องค่ะถ้าพี่น้องนะคะสั่งแบบนี้นะคะพริกแกงน้ำยาลาวหนึ่งขนมจีนสองห่อสองร้อยยี่สิบบาทนะคะส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อหรือใครไม่ชอบพริกแกงน้ำยาลาวพริกแกงน้ำยาป่าหนึ่งห่อขนมจีนสองห่อนะพี่น้องคะสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีโอนนะจ๊ะพี่น้องพริกแกงขอรับเฉพาะโอนเงินเท่านั้นค่ะสินค้าขายดีการันตีได้ค่ะพี่น้องค่ะรีวิวเพียบ เอากินต่อ สินค้ามีปัญหา ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้นะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ แพ็คของไปผิด เพิ่นสั่งแจ่วบองมานะพี่น้อง แพ็คน้ำยาป่าไปให้เพิ่น หอยกระทรงเข้มให้เพิ่นไม่ได้ค่ะ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ส่วนพริกแกงพี่น้องกิน เก็บไว้แต่กินฟรีไปเลย เหตุผลที่ว่ารับไปทางพริกแกงอ่ะ เขาไม่ได้ใส่สารกันบูด ส่งไปแล้วพี่น้อง ปฏิเสธการรับ มันตีกลับมามันบ่มันขายไม่ได้ มันกินก็ไม่ได้นะพี่น้อง มันเสียแล้วข่อยก็โยนทิ้งเลยค่ะ เข้าใจตรงกันเนาะ อืม แมงวันไหม มากวนเวลาคนกินเด้อ ถ้ากินได้นี่จับทอดเอาเลยนี่ อืม ร้านนี้มักทุกน้ำยา แต่ถ้าชอบมากที่สุดน่ะ น้ำยาลาวค่ะ อืม แซ่บแซ่บแบบบ้านๆไหมพี่น้อง เข้มข้นหอมชูวัตถุดิบของเนื้อปลาได้ดีมาก อืม เนี่ยผักไส้ โอ้ย แซ่บ อืม โอ้ ยอดผักไส้ขมอีหลี เส้นน้ำเมื่อเลยเหรอค่ะ เหลือแต่เครื่อง ไป โอ้ย อืม แมงวันไหม แซ่บ เอา ก่อนที่จะจากกันไปด้วยพี่น้องเด้อ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะพี่น้องคะคลิปนี้นะกินพริกแกงน้ำยาลาวนะคะเป็นน้ำยาขนมจีนด้วยค่ะพี่น้องคะโปรโมชั่นพิเศษนะคะพี่น้องคะ พริกแกงน้ำยาลาวหนึ่งห่อนะคะแล้วก็ ขนมจีนแห้งแป้งสดสองห่อนะคะสองร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะคะพี่น้องคะหรือว่าใครไม่ชอบพริกแกงน้ำยาลาว อยากได้พริกแกงน้ำยาปลาพริกแกงน้ำยาป่าหนึ่งขนมจีนสอง สองร้อยยี่สิบบาท โอนเท่านั้นนะคะพี่น้องคะคอยจัดส่งฟรีนะคะ ทำง่ายสะดวกสบายรวดเร็ว พี่น้องบ่ต้อง ไปนางโขกไปนางต่ำเด้อค่ะปรุงรสสำเร็จรูปให้แล้วมีเนื้อปลาให้พร้อมเครื่องกระชายหยังครบเครื่องพี่น้องคะคอยปรุงรสให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อแซ่บการันตีเลยค่ะพี่น้องคะเป็นสินค้าขายดีของทางเพจอิหล่าพากินนะคะอยู่ในเบื้องข่อยนี่อยู่เบื้องหลังของหลายๆช่องนะคะพี่น้องคะต้องบอกไว้เลยแต่ไม่สามารถจะเอ่ยได้นะคะเพราะว่าข่อยไม่ได้จ้างรีวิวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นมาเก็บค่ารีวิวนำข่อยนะพี่น้อง <laughs> นะคะพี่น้องคะข่อยรีวิวของข่อยกับพ่อหล่ะพี่น้องคะ ทำสดใหม่ต่อวันตามออเดอร์นะคะเพราะฉะนั้นจึงรับเฉพาะโอนเงินเด้อค่ะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ล่ะพากินไปแล้วสวัสดีจ้า